สบายดีกับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำสาวลาวอินดี้2มื้อนี้พาออกมา ชมบรรยากาศ แถวๆอัน คลองหาเนาะพี่น้อง มาหยังเนาะแถวนี้มาธุระหน่อยหนึ่งพี่น้องก็เลยแบบเห็นบรรยากาศดีเนาะเพราะว่าฝนตกกำลังเซา ก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เดี๋ยวพี่น้องสิว่าสนะบ่ถ่ายคลิปลง YouTube แล้วบ่ ถ้าว่าอัน เห็นบอลสวยๆงามๆบรรยากาศดีๆก็ถ่ายให้เบิ่งอยู่พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งอันคลองหานำกันเนาะพี่น้องเนาะ คลองห้าหรือว่าคลองหลวงหั่นแหละ หลายหลายบ่อนก็ น้ำท่วมเนาะพี่น้องอยู่ประเทศไทยนะแต่ว่าอยู่หม้องข้อยอยู่ก็บ่ท่วมพี่น้องฝนก็ตกแบบบ่ค่อยแรงปานใดเนาะ เมื่อคืนนี่ก็ตกอยู่หักตกบ่แรง บรรยากาศนะพี่น้องแบบคือบ้านเราเลยเบิ่งอยู่สังเกตเบิ่งเรือนก็จะ เรือนไม้ยังมีอยู่เลย เรือนไม้นะเห็นบ่ เรือนไม้ยังมีอยู่เลยพี่น้อง ต้นมะกล้วยก็มีเนาะแบบ คืออยู่บ้านข้อยเลยนะพี่น้องเอ้ยคืออยู่ลาวนี่แหละบรรยากาศทางนี้นะ นี่เนาะบรรยากาศดีอยู่ฝนตกกำลังเซา อันนี้ก็คือคลองหาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เขาเรียกว่าคลองห้านะคะ ทุกคนนี่มันจะมีสะพานข้ามไปเนาะ สะพานตัวนี้ก็ ข้ามไปได้เฉพาะรถจักรหรือว่าอัน มอเตอร์ไซค์หั้นนะพี่น้องกับรถถีบ ผู้ใดเคยผ่านไปผ่านมาอยู่ว่าเนาะแถวนี้เนาะนี่ อันนี้ก็จะเอิ้นว่า คลองห้าเด้อทุกคน นี่นะ ไปทางนั้นก็สิมีตลาดนัดพี่น้องแต่ว่ามีตอนแลงเนาะน้ำก็บ่มีเวลาไปดอก นี่ดอกอิหยังก็บ่รู้โอ้ งามขนาด อันนี้คือคลองห้านะคะทุกคน บรรยากาศดีดี นี่อากาศดีขนาดพี่น้อง หลายคนก็ยังถามมาอยู่เนาะว่าน้ำเฮ็ดงานหม้องเก่าบ่แม่นพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ยังเฮ็ดงานหม้องเก่าอยู่เนาะ อนาคตบ่แน่พี่น้องเอ้ย ถ้าเรามีบ่อนเฮ็ดงานใหม่แบบ ก็บ่แน่หั้นนะพี่น้องเอ้ยเว้าได้ส่ำนี้เนาะ <laughs> ปล่อยให้พี่น้องงงแล้วบัดนี้มาเว้าให้พี่น้องงง นี่อันนั้นก็เป็นสะพานแต่ว่าสะพานตัวนั้นมันอยากเก่าเด้อพี่น้องเด้อ รถใหญ่ก็บ่ค่อยข้ามดอกมันสิมีสะพานอีกทางพู้นทางหน้าพู้นเนาะ รถใหญ่จั่งสิข้าม อันนี้เขาเอิ้นว่าคลองห้า มันก็สิมีคลอง1คลอง2คลอง3คลอง4คลอง5หั้นแหละพี่น้องแต่ว่าน้ำอยู่คลอง5เนาะ ฝนตกหั้นพออยู่อยู่พี่น้องคันฝนบ่ตกอากาศร้อนร้อนเดะ แต่ว่าปลาน่ะมีเดะพี่น้อง คนเขาเจ้าก็มักใส่มองอยู่เดะใส่มองใส่เบ็ด ขี่มาทางนี้ก็เป็นถนนใหญ่เนาะพี่น้อง เป็นถนนใหญ่ ทางนั้นก็เป็นเซเว่นเนาะ ฉันกำลัง ต้องไปข้ามถนนเข้าซอยเด้อพี่น้องเด้อ จะพยายามพี่น้อง น้ำสิพยายาม จำ <laughs> จั่งใดแหละ สิพยายามจำอีเมลหั้นนะพี่น้องอีเมลโทรศัพท์เครื่องเก่าที่ว่า ช่อง YouTube เก่าหั้นเด้พี่น้อง อีกบ่โดนบ่นาน คิดว่านะคือสิ แต่กลับมาถ่ายลงช่องเก่าอยู่พี่น้องเอ้ยคลิปน่ะ เพราะว่าน้ำก็พยายามคิดอยู่เนาะว่าตัวเองใช้อีเมล ตัวใดหั้นนะเนาะ สิข้ามถนนบัดนี้พี่น้อง มื้อนี้พาออกมาทางนี้เนาะเพราะว่าบรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยคือบรรยากาศอยู่บ้านเราเลยเดะอยู่ลาว เดี๋ยวน้ำสิข้ามถนน ตึกบ่ค่อยมีเด้อพี่น้องทางนี้ อันนั้นก็เป็น ป้ายร้านเนาะบ่อนที่ข้อยเฮ็ดงานเด้อพี่น้อง ต้นดอกไม้เหลืองๆ รถก็หลายหลายสิข้ามถนนเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ข้ามมาฮอด ปากซอยแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำก็บ่รู้คือกันแหละพี่น้องเอ้ยว่าสิอยู่หม้องนี้นานส่ำใดเนาะเฮ็ดงานน่ะ เพราะว่าอยู่ไปอยู่มาก็เริ่มรู้สึกว่าจั่งใดแล้วเนาะ มันมีหลายอย่างหั้นนะพี่น้อง ก็อยากเว้าสู่ฟังอยู่แต่ว่าบางทีเว้าไปแล้วย้านแบบ มันบ่เข้า หูคนฟังหั้นนะพี่น้อง จักหน่อยว่าเราเว้าจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ น้ำก็เลยแบบบ่อยากเว้าหั้นแหละ ตอนนี้ก็คืออยู่หม้องนี้หั้นแหละพี่น้อง ต่อไปก็บ่แน่เนาะ เพราะว่ามันก็มีหลายอย่างหั้นนะพี่น้อง ที่มันบ่คือกันกับบ่อนที่เราเคยเฮ็ดงานมาหั้นนะพี่น้อง เราเคยเฮ็ดงานร้านอาหารมาแต่บ่อนเก่าก็มันก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งหั้นนะพี่น้อง บัดมาเฮ็ดอยู่หม้องนี้มันก็มีอีกหลาย มันมีหลายอย่างหั้นนะที่บ่คือกันหั้นเดะพี่น้อง หั้นแหละ น้ำก็เลยแบบมันยังบ่ทันได้เว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง รถมาส่งน้ำ น้ำนี่ก็ต้องซื้อเองเด้อพี่น้อง ตุกละ 5 บาท <laughs> ตุกละ 5 บาทเนาะ หั้นแหละ อันนี้ก็รถส่งน้ำก้อนเนาะ คือว่ารถส่งน้ำแข็ง ส่งอยู่ร้านพี่น้อง ส่งทุกมื้อ ถ้าน้ำมีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะ มื้อใดมื้อหนึ่งเดี๋ยวน้ำสิมาเล่าสู่ฟังว่าเป็นหยังเป็นหยังหั้นแหละ เป็นจั่งใดคือว่าสาวน้ำสิบ่เฮ็ดงานอยู่ <laughs> ตลอดไปบ่ หรือว่าจั่งใดหั้นแหละเนาะ เดี๋ยวมื้อใดมื้อหนึ่งเดี๋ยวสิมาเล่าสู่ฟังเนาะพี่น้องว่ามันเป็นจั่งใด ทุกอย่างมันก็ต้องมีที่มาที่ไปหั้นนะพี่น้อง แล้วก็น้ำสิเว้าสู่ฟังเนาะ เรื่องน้องสาวพม่า น้องสาวพม่าก็เฮ็ดงานก็ได้ดีอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานได้ดี แต่ว่ายังเว้ากันบ่เข้าใจ เขาก็บ่เข้าใจเราเว้าหยังไป เขาเว้าหยังมาเราก็บ่เข้าใจหั้นนะพี่น้อง เพราะว่ามันคนละภาษาเนาะ มันก็เลยแบบค่อนข้างว่าเว้าหยังก็เข้าใจกันยากหั้นแหละเนาะพี่น้อง ตอนนี้บรรยากาศดีพี่น้อง เวลาก็ 9 โมง 9 โมงเช้าเนาะ น้ำบ่ท่วมเด้อ หม้องอื่นน่ะท่วม แต่เก่าเขาเจ้าว่าอยู่นี่ท่วม เดี๋ยวนี้คือบ่ท่วมเนาะ ฝนก็ตกบ่ค่อยหลายดอกพี่น้อง ตกบ่แฮง ตกพอแบบอันนั้นหั้นนะ พอเปียกหั้นแหละ บ่ตกแฮง แต่ว่าหม้องอื่นเขาเจ้าว่าตกแฮง น้ำท่วมเนาะ น้ำก็สิพยายามถ่ายคลิปลงเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ คันมีเวลาเนาะ ออกมาทางนี้เพิ่นแฮ่งคือบ้านเราคักพี่น้อง มีต้นหมากกระถิน ต้นหมากกล้วยเนาะ อยู่นอกสุดๆเลย โอเคเด้อพี่น้อง ตอนนี้น้ำก็มาฮอดบ่อนเฮ็ดงานแล้วเนาะ ไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยทำคลิปต่อๆไปอีกเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย